อ่ะ วีระคาร์เซอร์วิสครับ Mazda CX-5 ลงมาแล้วนะครับ คัพปลิ้งนะครับ อ่ะดูที่มีน้ำมีอะไรเข้าไหม ครับโรคประจำตัวน้ำเนี่ยน้ำชัดๆเลยเนี่ย เห็นแล้วหยดน้ำนะครับ หยดน้ำ รุ่นนี้ไม่มีระบบซีลกันน้ำนะครับน้ำเข้าได้นะครับ น้ำชัดๆนะครับอันนี้น้ำชัดๆ
นะจะปล่อยนะ
น้ำมาผสม
เบาเบา มีไหม
น้ำผสมน้ำมันนะครับ
ติดละ
เดี๋ยวค่อยๆเอาค่อยๆไป
มาสด้า CX-5 ครับโรคประจำตัวนะครับคัพปลิ้งหอนนะครับ
ค่อยไม่ได้พี่เขาร้อน
ระวังเรื่องน้ำนะครับรุ่นระบบรุ่นนี้ไม่มีระบบซีลกันน้ำที่ที่ดีพอนะครับ น้ำท่วมน้ำขังห้ามลุยเด็ดขาดนะครับไม่ใช่ออฟโรดนะครับ อันนี้เป็นระบบ all wheel drive ก็จริงแต่ไม่ใช่ระบบออฟโรดนะครับจะไม่มีระบบซีล กันน้ำนะครับระบบซีลกันน้ำไม่มีนะครับ ต้องระวังนะครับ ที่มาหากันนี่ส่วนใหญ่ก็สาเหตุจาก น้ำเข้านะน้ำเข้า นี่ลงมาแล้วคัพปิ้งนะครับ เนี่ยสนิมน้ำเลยนะสนิมน้ำเลย นะครับ จับนี่ จับตรงจับโครง อ่า สังเกตเสียงนะครับเสียง คัพปิ้งหอนนะ โรคประจำตัวนะครับคัพปิ้งหอน รุ่นนี้ไม่ไม่มีระบบซีลกันน้ำที่ดีพอนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์น้ำเข้าได้นะครับต้องระวังห้ามลุยน้ำ นะครับน้ำแฉะน้ำขัง น้ำท่วมไม่ต้องพูดถึงนะเอาแค่น้ำขังก็พอไม่ต้อง ห้ามลุยนะครับทางที่ดี นะเป็นไปได้อย่าไปลุยนะครับ มันจะหอนแบบนี้นะครับ ซ่อมได้นะครับซ่อมได้ไม่ต้องกลัว คัพปิ้งหอน Mazda CX-5 นะครับ Mazda CX-5 วีระคาร์เซอร์วิสครับ ซ่อมได้แล้วที่นี่นะที่อื่นซ่อมได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่นี่ซ่อมได้แล้วนะครับกับอาการคัพปิ้งหอนนะครับ Mazda CX-5 นะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ เดี๋ยวจัดการให้อะไรมีพร้อมนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องรอนะไม่ต้องสั่ง อะไรเรามีสต็อกเพียบนะครับ กับอาการคัพปิ้งหอนนะครับ Mazda CX-5 นะครับ ซี เอ็กซ์ สาม CX-5 เหมือนกันนะครับหอนเหมือนกันโรคประจำตัว รอยสนิมเพียบ น้ำเข้านะ รอยชื้นนะรอยชื้นรอยน้ำนะครับรุ่นนี้ไม่มีระบบซีลกันน้ำห้ามลุยน้ำเด็ดขาดนะครับห้ามห้ามลุยน้ำเด็ดขาด นะครับเป็น all wheel drive ก็จริงนะครับ ไม่ใช่ออฟโรดนะครับ all wheel drive แต่ไม่ใช่ออฟโรดนะครับ หมุนล้อดิ เฟืองท้ายต้องมาลุ้นว่าจะหอนไหมแต่ไม่น่าหอนนะนะอันนี้ นะครับ น้ำมันยังมีแต่ต้องถ่ายน้ำมันนะต้องทำความสะอาดน้ำมันเฟืองท้ายหน่อยนะครับเดี๋ยวมีปัญหาแน่นะดำเลยนะดำอย่างนี้